สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมคลิปดีๆคลิปพิเศษจากพรรคเสรีรวมไทยโดยผมช่างติ่งวีดีโอก็เป็นผู้สมัครอีกท่านหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ผมมาทำคลิป นะครับพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของพรรคเสรีรวมไทยโดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานี ผมอยู่กับผู้สมัครท่านหนึ่งจะเป็นใครชื่ออะไรเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวแล้วก็รู้จักกันก่อนเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดหนึ่งครับชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อนายละเอียดโอผลครับหรือชื่อเล่นที่รู้จักกันทั่วไปก็คือบังฟิกครับ
ครับ บังฟิกนะครับเอ๊ะทำไมต้องเป็นบังฟิก
บังฟิกครับผม คือเป็นชื่อที่ทุกคนก็รู้จักง่ายเป็นเหมือนแบรนด์เลยฮะเวลาที่ผมอยู่ในชุมชนแล้วผมทำเกี่ยวกับ ผู้นำชุมชนเนี่ยมันใช้ชื่อบังฟิกทุกคนเรียกแต่บังฟิกมันเป็นชื่อที่จำง่ายเรียกง่ายนะครับครับครับ
ครับ บังฟิก อ๋อจำง่ายเรียกง่ายเลย อันนั้นเดี๋ยวผมก่อนที่จะเข้าเรื่องเลยถามบังฟิกทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสังคมในเขตของปทุมธานีมาบ้างเอ่ย
ครับจริงๆเลยก่อนนี้ผมก็ทำมาหากินแบบชาวบ้านธรรมดาแต่เนื่องจากที่ว่าผมไม่ใช่เป็นคนเกเรในคนในชุมชนก็เลยเห็นว่าผมเนี่ย
อืม
เวลาที่เขามีความทุกข์ความร้อนมักจะมาปรึกษาหารือผมในที่สุดเนี่ยหน่วยงานราชการก็มองผมว่าเป็นบุคคลที่ชาวบ้านให้การเคารพนับถือนะครับก็เลยให้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนให้เป็นประธาน
อืม อืม
ศูนย์ไกล่เกลี่ยอะไรต่างๆ
อืม
จนกลายเป็นว่าผมก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพได้ชัดเจนก็เลยกลาย
แต่เราไม่เคยมีตำแหน่งหน้าที่ในวงราชการเลยไม่เคยมี
ในวงราชการเนี่ยถ้ามีตำแหน่งคือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับเคย
อืม
ผมเพิ่งลาออกจาก อดีต เป็นอดีตนะฮะตอนนี้เป็นอดีตสมาชิกอบต
ครับ อืม
ตำบลหน้าไม้ครับ 3 สมัยครับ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 
ครับ อ๋อสามสมัยซ้อนเลย คนดีๆอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าใครที่เห็นการทำงานเนี่ยก็ต้องเลือกเข้าไปอยู่แล้วจะกี่สมัยแล้วแต่เราไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายแค่คนมองเห็นหน้าจำบังฟิกบังฟิกรู้เลยว่าผลงานเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับใช่ ครับ คือการสมัคร 2 ครั้ง 3 ครั้งที่ผ่านมาคะแนนมาที่1ตลอดนะครับ
อืม
โดยการที่ว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจขายเอาความดีขายอย่างเดียวไม่มีการซื้อเสียงไม่มีการอะไรต่างๆ
อืม
เขาเลือกมาเพราะว่าเราเป็นที่พึ่งพาของประชาชนได้
ครับผมอ่ะมาเข้าสู่คำถามเลยคิดอย่างไรถึงได้มาอยู่กับพรรคเสรีรวมไทย
ครับ ครับอันนี้นะสำคัญมากเลยเป็นความภาคภูมิใจของผมต้องบอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดเลย
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีหลายพรรคนะฮะที่มา ประสานมาติดต่อมาต้องการให้ผมลงสมัครในพรรคของเขา
อืม
นะครับแต่ผมนี่ปฏิเสธไปตลอดเลยเนื่องจากว่าเราเห็นว่า
อืม
หลายๆพรรคที่มาเดี๋ยวก็มาเพื่อต้องการให้มันมีสสหรืออะไรก็แล้วแต่เอาคนช่วงชิงคนไปนะครับในคนที่ทำงานไปแต่ว่าเราดูแล้วในนโยบายหรืออะไรต่างๆหรือพรรคที่เกิดมารุ่นเก่ารุ่นใหม่แล้วเนี่ยเราดูแล้วศักยภาพ
อืม ครับ
เราก็ไม่เห็นที่เราจะชี้ชัดได้ว่าเราจะอยากไปร่วมทำงานได้จริงนะครับ
อืม อืม
นะหรือจะช่วยประชาชนได้จริง
ครับ
แต่มาถึงพรรคของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทเนี่ยพอถึงพรรคนี้ปั๊บเนี่ยในใจมันไปแล้วเกิน50เนื่องจากว่าผมทราบประวัติท่านดีตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มๆเป็นรุ่นๆนะครับ
อืม ครับ
ที่รู้จักท่านครั้งแรกเลยคือ ไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวรู้จักในกิตติศัพท์และฉายาของท่านคือวีรบุรุษนาแกฮะ
อืม อ๋อคือทุกคนจะจำได้เลยคำว่าวีรบุรุษนาแกอืม
จำวีรบุรุษนาแกสมัยนั้นผมทำนาด้วยงัวด้วยควายเนี่ยนะฮะมีภาพยนตร์ไปสร้างด้วยว่าวีรบุรุษนาแกแล้วก็ไปปิดวิกตามงานวัดที่ผมยังต้องไปดูเลยฮะยังไปชมไปดูเพราะว่า
ครับ อืม
เอาต้นแบบของท่านมาทำ
ครับ
ในเรื่องของคุณงามความดี
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็ติดตามท่านมาตลอดนะฮะได้ยินข่าวท่านอยู่เรื่อยๆ
อืม
ในเรื่องของการทำงานที่เป็นเชิงประจักษ์ อย่างเช่น ครั้งหนึ่งที่ท่าน ไปปราบอิทธิพล
ครับ
ทางภาคตะวันออกเนี่ย
อืม
ซึ่งไม่มีใครทำได้เลยนะครับ
อืม
แต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวชท่านไปทำแล้วทำได้จริงนะครับแล้วก็เอาไปดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมาที่เราได้เห็นแต่มาณปัจจุบันนี้ก็ถูก
อืม
ก็อย่างที่ทราบเป็นข่าวกันนะครับบ้านเมืองเรามัน มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะฮะเราไม่ทราบว่าเขาทำดีหรือไม่ดีแต่ว่าเอาม.44
อืม
ไปเอา ผู้ต้องหาคนนี้ออกนะทางภาคตะวันออกซึ่งเรารู้สึกว่า
อืมอืม
ม.44 ไม่น่าจะมาใช้กับ เป็นการส่วนตัวอย่างนี้นะครับ
คือพูดง่ายๆว่าท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยท่านเป็นคนที่กล้าคือทำจริงทำอย่างถูกต้อง
ครับ ที่กล้า ครับ ถูกต้องแล้วก็
คือคนผิดก็คือต้องจับคนผิดมาลงโทษให้ได้
ใช่ มีความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมที่เชื่อถือที่เชื่อถือได้มากที่สุดนะครับ
อ่า ครับ
อย่างเช่น ในกรุงเทพก็มีบ่อนการพนันที่
อืม
ใครก็ทำไม่ได้นะครับ
อืม
มันถูกซื้อถูกครอบคลุมไว้หมดจากผู้มีอิทธิพลนะครับแต่ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวช ท่านทำได้และเอาไปดำเนินคดีได้ เป็นที่ พออกพอใจของประชาชนคนในประเทศไทยมากมายนะครับ
อืม
นะอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผม คิดเลยว่าพอดีท่านมาในเรื่องของการเมืองในครั้งนี้นะครับผมก็ไม่รีรอในด้านการตัดสินใจแล้วผมประทับใจอยู่คำหนึ่งที่ท่านบอกว่าอายุเราก็มากกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
เราไม่ควรหายใจทิ้งไปวันๆอันนี้เป็นอะไรที่โดนใจผมที่สุดเลย
อืม
แล้วก็ไม่ต้องรีรอในการตัดสินใจ
ครับ
ท่านมีอุดมการณ์ท่านมีความจริงใจท่านมีความกล้าและความเป็นคนดีของท่านเป็นความเป็นคนเก่งของท่านเนี่ย ท่านเหมาะสมที่สุดที่จะมาบริหารบ้านเมืองในณเวลานี้ยุคนี้ด้วยซ้ำนะครับ
ครับ แล้วถ้า
ครับ
ต่อไปในอนาคตอีกคำถามหนึ่งสมมุติว่า
ครับ ครับ
ตอนเนี้ย บังฟิก
ครับ
หลายๆคนของปทุมรู้จักบังฟิกผมเรียกบังฟิกเลยแล้วกันเบอร์อะไรครับ
ครับครับ ครับครับ เบอร์2ครับอยู่เขต 1
เบอร์ 2 บังฟิกเขต1 นะครับ
ครับ ครับ
ใครที่ชมอยู่เนี่ยถ้าได้ชมดูตลอดนะครับก็จะรู้ความรู้สึกของบังฟิกก็เป็นอย่างไร
ครับ
อันนี้ในฐานะคนปทุมดูอยู่
ครับ
สมมุติถ้าบังฟิกได้เข้ามาสู่สภามาเป็นผู้นำท้องถิ่นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขตหนึ่งของจังหวัดปทุมอย่างแรกที่อยากจะทำให้ชาวปทุมเนี่ยคือทำอะไรก่อน
ครับ ครับในเรื่องนี้นะครับในเรื่องที่ก่อนหน้านี้ผมทำอยู่แล้วและพอดีนโยบายของท่านเนี่ยใน6จุดของท่านเนี่ย
ครับ อืม
มีอยู่ข้อหนึ่งนะข้อแรกเลยคือการ
ครับ
ลด ความยากจนหยุดความยากจนนะครับ
อืม
ครับลดความเหลื่อมล้ำสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่ผมอยากทำมากแล้วก่อนหน้านี้ผมก็เป็นวิทยากรฝึกอาชีพสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังที่ทำความดีแล้วจะได้
อืม
พ้นโทษออกมา
ครับ
เพื่อมามีอาชีพประกอบอาชีพแล้วไม่ต้องหวนกลับไปอีก ในเรื่องของการต้องโทษนะครับ
อืม อืม
เนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วพอดีว่าท่านเรื่องปัญหาของการหยุดความยากจนเนี่ย มันทำได้อยากทำก่อนเลยเพราะว่าประชาชนนะไม่ว่าในด้านการ
ครับ
ผลผลิตด้านการเกษตรก็ทำกันแบบว่าไม่มีอะไรแล้วที่จะต้องทำนะการเกษตรก็ต้องทำการเกษตรถูกแพงกำไรอะไรยังไงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกำไรแต่เขาก็ต้องทำ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พวกค้าขายนะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตอนนี้เขาเจอปัญหามาก ทุกคนก็ขายเท่าที่มีกำลังทำแต่ว่ากำลังซื้อคนเราไม่มีเขาก็อยู่กันยากไม่พอค่าเช่าที่บ้างอะไรบ้างเนี่ย
อืม
ผมอยากแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ก่อนให้กับประชาชนนะครับ
ครับ
ผมว่าไม่ใช่จะเป็นแต่ที่ปทุมธานีเป็นทั่วไปทั้งประเทศนะครับ
อืม
ปัญหาเรื่องปากท้องนะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากพูดอยากทำเลยนะฮะคือเรื่องของการของสาธารณสุขนะครับ
อืม
เรื่องของโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะฮะ คุณติ่งลองดูนะฮะ
ครับ
พี่น้องเราที่ไปโรงพยาบาลภาครัฐเนี่ย พอไปถึงปั๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะเราต้องไปจองคิวตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
อืม
แต่กว่าจะได้การดูแลรักษาพยาบาลเรียบร้อยเนี่ยประมาณ 4-5 โมงเย็นถึงได้กลับบ้าน
อืม
ผมเห็นว่าเป็นการที่เสียเวลาและบางคนเนี่ยไปนั่งทนทุกข์ทรมานอยู่ที่โรงพยาบาลก็จะได้เข้าตรวจเข้าเช็ค ผมเชื่อว่า พรรคเสรีรวมไทยนะโดยการนำของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็คำนึงถึงเรื่องนี้นะครับที่จะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสุขนะฮะ
ครับ
ได้กินดีอยู่ดีหรือว่ามีวิถีชีวิตที่ดีกว่านี้ครับ
ดีอืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษา
อันนี้
เรื่องของการศึกษานะครับ
สำคัญเยาวชนเยอะมาก
ผมได้ยินแล้วผมภาคภูมิใจมากที่ท่านเคยไปดีเบตนะฮะ
ครับ
ในสื่อทีวีนะท่านบอกเรื่องของการที่จะต้องทำก่อนนะฮะก็คือเรื่องของการเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลไปถึงป.
อืม
ตรีเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นการทำได้เพราะว่าเป็นการส่งเสริมให้ประชาชน ได้มีความรู้นะครับความรู้นี่สำคัญมากที่ผ่านมาเราก็เห็นคนเราก็มีความรู้อยู่ส่วนหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะครับแต่เราก็ยังเป็นอันดับท้ายๆสุดของในประเทศของอาเซียนเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วการที่เราไม่มีความรู้ทุกคนเราไม่มีความรู้ก็ตกเป็นเหยื่อให้กับผู้ที่ฉลาดกว่า ในบ้านเมืองเราที่ผ่านมาเราจะมองเห็นว่า
อืม ครับ
มีกระแสอะไรมากมายปั๊บก็แห่กันไปเสร็จแล้วประเทศไทยเราประเทศชาติเราถอยหลังมาถึงทุกวันนี้เนื่องจากว่าตกเป็นเหยื่อของผู้ที่เขาฉลาดกว่านะฉลาดแกมโกงก็ว่าได้ประมาณนั้น
อืม อ่าครับ
ผมไม่อยากจะเล่าเรื่องที่มันมากมายไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวไปกระทบครับ
คือ คนที่เรียนมากอ่ะ ก็คือเหมือนรู้มาก
ครับ
แต่ไม่ได้เอาความรู้ที่เรียนมาเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์กับส่วนรวมจริง
ใช่ ใช่ครับ แต่คนประชาชนระดับกลางๆเนี่ยนะฮะหรือว่าภาคการเกษตรเนี่ยก็มีความรู้ส่วนหนึ่งแต่ไม่เยอะมากเนี่ยนะครับเขาก็มีความรู้อยู่ได้แต่ว่า ไอ้ความรู้เขาเนี่ยมันไม่รู้เท่ารู้ทันนะครับ
อืม
ไม่รู้เท่ารู้ทันฮะไม่รู้ผิดรู้ถูกในการที่คนเขามาบอกเราจึงตกเป็นเหยื่อเขานะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพรรคเสรีรวมไทยโดยการนำของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวชครับจะเปิดโอกาสให้ประชาชนอย่างยุติธรรมนะและเข้าถึงเรื่องการศึกษาแล้วการเรียนฟรีเนี่ยไปจากอนุบาลไปถึงป.ตรีเราควรจะมีมานานแล้วนะครับแต่นี้ว่า
อืม อืม
แล้วก็นี่กยศเนี่ยครับก็จบมาปั๊บเป็นหนี้เลยมันไม่ใช่วิธีการดำเนินชีวิตของเรานะจบการศึกษามามันเป็นหนี้แล้ว
อืม เป็นที่ยังไม่ได้ทำงานเลยโอ้โห
ยังไม่ทำอะไรเราเป็นหนี้แล้วอย่างเงี้ยฮะเราไม่ประเทศไทยเราไม่ควรมีอย่างนั้นเพราะว่างบประมาณในประเทศไทยจากเงินภาษีของประชาชนเนี่ยมากมายมหาศาลแต่เอาไปใช้ผิดวิธีกัน
ครับ อืม
ทุกกระทรวงทบวงกรมเราเห็นอยู่ว่าใช้ผิดวิธีนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
คงไม่เป็นผลกระทบอะไรนะฮะ มันเป็นความจริงที่เราต้องแสดงความรู้สึก
คือเป็นแนวคิดที่ให้กระจายให้คนอื่นได้รับทราบได้
ครับ ครับ ใช่เช่นอย่างตอนนี้อย่างเช่น บ้านเมืองเราก็ไม่ได้มีศึกสงครามอะไร
ครับ
แต่ทำไมเราจะต้องไปซื้อรถถังหรือซื้อรถหรือซื้อเรือดำน้ำ
อืม
นะครับอันนี้เราใช้งบประมาณมหาศาลแต่ในขณะเดียวกันคนจนเรายังจน
ครับ
เมื่อก่อนนี้จนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ11 ล้านคน นะใน 4-5 ปีนี้ ที่ผ่านมานี้กลายเป็น14 ล้านกว่าคน
คือคนจนเพิ่มมากขึ้น
แล้วถ้าต่อใช่ใช่
ไม่แต่รถถังผมคิดในทางดีๆนะรถถังเรือดำน้ำเขาซื้อมาให้วันเด็กมันไม่ค่อยมีที่แสดงให้เด็กดูเปล่า
ครับ ครับ จริงๆมันก็อาจจะพูดเป็นวาทกรรมได้อยู่นะ
วัฒกรรม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเยอะแยะเครื่องบินเครื่องอะไรตอนผมเป็นเด็กๆงานวันเด็กมันก็มีให้ดูหมดนะฮะ
<laughs> ครับ คืออย่างนี้พูดง่ายๆว่าทุกสมัยทุกยุคทุกสมัยของนักการเมืองมันก็ต้องมีซื้อนู่นซื้อนี่เราเข้าใจนะครับแต่ต้องดูความสำคัญที่สำคัญสุดว่ามันน่าจะไหนก่อน
ครับ ครับ ครับครับ ผม ใช่ความ สำคัญและความจำเป็นแต่นี่คือการซื้อเนี่ยเมื่อมีเงินมาปั๊บก็จัดโครงการเพื่อให้ซื้อการซื้อมาแต่ละครั้งมันเป็นผลประโยชน์มันไม่ได้ทำประโยชน์อะไรอย่างเต็มร้อยแต่มันมีผลประโยชน์
อืม อืม ครับ
ผมเชื่อเลยทุกโครงการนะฮะประเทศไทยเท่ากับจะเป็นอะไรกับเป็นวัฒนธรรมไปแล้วการทำโครงการมาเมื่อมีโครงการแล้วการจัดจ้างจัดซื้อมันมีผลประโยชน์กับผู้เจ้าของโครงการนะครับ
อืม อ่า อืม
ในหน่วยงานราชการหรืออะไรต่างๆไม่ต้องปฏิเสธต้องยอมรับได้เลยนะครับไม่ว่า
อืม คุณไม่ต้องบอกเอ้ยฉันไม่เคยอย่า
ระดับอำเภอระดับตำบลอะไรต่างๆทั้งหมดครับ
ครับ
แล้วก็ เขาก็ไม่ยอมแก้ไข
อืม
ในพฤติกรรมของผู้คนที่ไปรับหน้าที่ในหน่วยงานราชการ
อืม
จริงๆเงินเดือนหรือว่า ค่าตอบแทนอะไรต่างๆมันเพียงพอแล้วในการดำรงชีวิตของหน่วยงานราชการนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเราจะเขายังต้องไปหานู่นหานี่อย่างโครงการมาปั๊บเอา 10% ต้องไปอยู่กับหน่วยงานหนึ่งอีก 20% ไปอยู่หน่วยงานกว่าจะถึงชาวบ้านปั๊บเงิน100 บาทมันเหลือแค่40 บาทสมมุติ
เหลือนิดเดียวใช่
มันทำอะไรก็
ไอ้คำว่า10%นะท่านผู้ชมครับ
ครับ
มันได้ยินกันมาทุกยุคทุกสมัยนะเวลาใครจะมีโครงการมาบอกว่าต้องมี10%แล้ว
ผมว่า ใช่ ผมเชื่อว่าจะได้รับการแก้ไขในยุคของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวชเพราะผมเคยทราบว่าประวัติท่านเคยไปสร้าง
ครับ ครับ
สถานีตำรวจหรือหน่วยงานราชการที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ใน ทางจังหวัดภาคอีสานที่ท่านเป็นลง
ครับ
ท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
อืม
ใครจะมาตัดตอนเอาว่าเอากี่เปอร์เซ็นต์ไปท่านบอกไม่ต้องท่านทำแม้แต่ผู้ว่ายังเอาท่านไม่ได้เลย ผมทราบดีอยู่ว่าท่านเอาส่วนที่มันทำให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ต้องมีเปอร์เซ็นต์อะไรเลย
อืม ครับ
ทำไปให้เต็มที่เลย
เอาอย่างนี้
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมชอบมากเลยครับ
อันนี้ถือว่าบังฟิกได้ให้คำพูดนะครับสิ่งต่างๆที่ว่าถ้าเราได้เป็นนะครับให้คนปทุมได้
นะครับ
มีกินมีใช้มีความเป็นอยู่ที่ดีมันสัมพันธ์กันหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษาถ้าลูกบุตรหลานท่านไปส่งไปเรียนเรียนและเป็นหนี้กยศ
ครับ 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 ครับ
ลูกหลานก็ต้องเครียด
มัน
หนี้ก็ยังใช้ไม่หมดมันลำบากหมด
ชีวิตมันเริ่มต้นที่รู้สึกต้องการเป็นหนี้แล้วอะมันไม่เป็นมงคลกับชีวิตเลย
อืม ครับ
นะครับทั้งที่ประเทศไทยเราสามารถจะดูแลผู้ที่จะต้องเข้าการศึกษาได้ อย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ได้ลำบากด้วยในเงินภาษีของประชาชนที่เข้าไปในภาครัฐเนี่ยมันสามารถดูแลประชาชนได้มากมายนะครับ
ครับ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมอยากว่าอยากให้มันหมดไป
ครับ
แล้วก็อยากให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีให้มันหมดไปสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในยุคของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยแหละครับครับ
ให้เกิดขึ้น ครับผม อ่ะอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามสุดท้าย
ครับ
ในเรื่องของการหาเสียงตอนนี้ในเขตปทุมกระแสของการหาเสียงหรือการเดินของบังฟิกเราทำอย่างไรบ้างครับใช้แนวทางแบบไหน
ครับ ครับ ก่อนอื่นเลยผมเป็นผู้สมัครหน้าใหม่นะครับความมั่นใจหรือความ ที่จะลงไปพบปะประชาชนเนี่ยความรู้สึกก็ เขาเรียกอะไรนะกังวล มันพอมีแต่เมื่อผมไม่ได้ลงไปหาเสียงและสัมผัสจริงๆปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นกับผมเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
อืม ครับ
ประชาชน มีกระแสการตอบรับดีมากคือตอบรับเนี่ยไม่ได้ตอบรับที่ตัวผม 100% นะ
ครับ
พูดแต่ว่า อยากได้ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยมาเป็นนายกกระแสของท่านมากมายผมไปหาเสียงตรงไหนวันนี้มาหาเสียงที่ปทุมธานีมีคนขอถ่ายรูปถ่ายคลิปด้วยแล้วก็บอกว่าขอให้ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้เป็นนายก มันก็เลยกลายว่าเราหาเสียงง่ายขึ้นแต่ส่วนประชาชนจะกาลงวันที่24นี้ฮะจะกาคะแนนให้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
อืม
นั่น ก็ยังคาดเดาไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่าเยอะเยอะมาก
คือเราให้สิทธิ
ครับครับ
ความเป็นพี่น้องประชาชนสิทธิของประชาชน
ครับ ครับ
ท่านมีปากกาอยู่ในมือท่านดูเลยว่าท่านจะเลือกใคร
ครับ ครับใช่ฮะ
นะครับเราไม่สามารถที่เอ้ยท่านไปจับปากกาให้อย่างนี้ได้
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
แต่กระแสดีมากที่จะตอบรับของพรรคเสรีรวมไทยนะครับ
อืม
ทำให้ผมหาเสียงง่าย
เหนื่อยไหมครับถามว่า
ง่าย เหนื่อยที่ต้องยอมรับว่าเหนื่อยแต่ว่าถามความเหนื่อยของผมความทุกข์ยากของผมเนี่ยมันนิดเดียว ไม่เท่ากับหัวหน้าพรรคเราคือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
อืม อืม
ตั้งแต่ประกาศราชกฤษฎีกามานะครับ
ครับ
แล้วก็ให้อาหารสมาชิกได้ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ท่านยังไม่เคยหยุดพักเลยเพราะนั้นพวกเราเนี่ยเรื่องเล็กมากเลยเรื่องเล็กมาก
ท่าน เป็นนักกีฬาด้วย
นักกีฬาแล้วนะฮะท่าน
ขนาดท่านไปที่อยุธยาไปช่วยผมด้วยท่านเดินเนี่ยเราหนุ่มกว่านะครับผมบอกเลยตามท่านไม่ทันเลยอ่ะ
ครับ ตึงหน้าขาตึงเลย
เออหูไม่ไหวเลยแต่ท่านไปพวกพอเราจะนั่ง
แต่ท่านไปเฉยเลยนะ ครับครับ
ทานดื่มกาแฟสักพักหนึ่งท่านบอก
ครับ
ไปอีกไหมไปยังโอ้โหสุดยอด
เนี่ยฮะ ความพยายามความอดทนของท่านเป็นต้นแบบให้กับพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ย่อท้อ
อืม ครับ
เราจะชนะหรือแพ้ไม่ใช่ปัญหาแต่ขอให้ท่าน ใจจริงๆเลยอยากให้ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทเนี่ย ได้บริหารบ้านเมือง
ครับ
ผมเชื่อเลยว่าประเทศไทย เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแน่นอนนะครับ ครับ
ฝากไว้ให้กับพี่น้องประชาชนมองที่กล้องนิดหนึ่งครับฝากประชาชนว่าให้
ครับ ครับผมครับ
ปทุม จะเลือกเราแบบไหนบ้างครับ
ครับ ครับก็ขอฝากพี่น้องคนปทุมธานีนะครับครับอยากให้เปลี่ยนแปลงประเทศไทยเราที่มันเป็น ปัญหาเป็นวิกฤตณปัจจุบันนี้นะฮะคนจังหวัดปทุมธานีเราเท่าที่สัมผัสมาก็อยากได้ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทเป็นนายกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันที่24นะฮะ24 มีนานะซึ่งอีกไม่กี่วันนี้จะถึงแล้วเนี่ยเข้าคูหานะฮะกาผู้สมัครนะครับของพรรคเสรีรวมไทยพี่น้องจะได้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทเป็นนายกครับ10 ล้านเสียง10 ล้านคะแนนนะครับท่านได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกแล้วดูแลพี่น้องแล้วก็พัฒนาประเทศชาติก้าวข้ามวิกฤตที่มันเกิดอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับขับไล่เผด็จการอะไรต่างๆเผด็จการนี่มันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันผมว่ามันไม่ใช่การเมืองนะฮะ ผมว่าเราตอนนี้เราเอาการเมืองที่มีประชาธิปไตยเต็มร้อยเนี่ยขับไล่ไปเลยเอาประชาธิปไตยของเราคืนมานะครับฝากคนปทุมธานีด้วยครับพี่น้องลำบากกันมานานแล้วนะฮะ
ครับเบอร์ อะไรครับ
ผมเบอร์2ครับเขต1ปทุมธานีนายละเอียดโอผลนะฮะหรือชื่อที่เรียกกันชัดเจนเลยหรือรู้จักกันทั่วไปเลยคือบังฟิก
ครับ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณมากครับบางฟิกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่ความรู้สึกในใจของผู้สมัครเขตหนึ่ง
ครับ
นะครับจังหวัดปทุมธานีนะฮะหลายคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเลือกพรรคไหนดีผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนแบบนี้ครับว่าการเมืองยุคใหม่เป็นยุคไฮเทคยุค 4.0 มีเทคโนโลยีมากมายหลายอย่างที่จะ ช่วยกับผู้สมัครหาเสียงได้นะครับที่สำคัญเรื่องของข้อมูลต่างๆเรื่องของเอ๊ะคนนี้เป็นมาอย่างไรเนี่ยเราสามารถที่จะตามหาทาง Google ทางโซเชียลต่างๆได้มากมายเลยครับวันนี้ฝากไว้ด้วยกับพรรคเสรีรวมไทยนะครับผู้สมัครทั่วทั้งหมด350 เขตเรามีผู้สมัครทุกจังหวัดครบนะครับอยากให้ท่านเลือกคนที่มีความกล้าอย่าไปคิดถึงการเมืองเก่าๆเป็นเขาเรียกว่ามรดกทางการเมือง คำว่ามรดกทางการเมืองคือการที่เราเห็นคนนี้เป็นอยู่แล้วก็เลือกแต่คนนี้เป็นมรดก พ่อเสียลูกมา ตามมาต่อพอลูกเสียหลานมาต่ออย่างเงี้ยผมไม่อยากให้การเมืองเป็นแบบนี้แต่การเมืองดูจากคนครับอย่าไปดูจากครอบครัวเขาเป็นครอบครัวตระกูลดังตระกูลใหญ่ไม่ใช่ตระกูลเล็กตระกูลใหญ่ถึงตระกูลอย่างพวกเราเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยเงินทองไม่ได้มีอะไรมาแต่เรามีความจริงใจเรามีความสามารถที่จะ
ครับ
ผลักดันประเทศได้ถ้าทุกคนให้โอกาสเรา
นิดหนึ่งครับคือพวกผมเนี่ยเข้ามาสมัครสสหรือว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับครั้งนี้นะครับ
ครับ
เรามาเนี่ยไม่ได้มาเพื่อต้องการอำนาจหรือต้องการที่จะเป็นใหญ่หรือต้องการที่จะมีตำแหน่ง
อืม
นะครับแต่เรามาเพราะเราเนี่ยเจอปัญหาจริง
ครับ
เราต้องการนำปัญหาจริงในชีวิตที่ดำรงชีวิตกันในณปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ตัวผมนะฮะแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปเนี่ยเป็นความจริงที่นำไปเสนอนำไปเพื่อการแก้ไขในภาครัฐได้อย่างถูกต้องนะครับ
ครับ อืม ใช่ ถ้างั้นผมถามบังฟิกนิดหนึ่งอันนี้เป็น ความคิดผม
ครับ
แสดงว่าตอนนี้เราเป็นเหมือนตัวแทนพี่น้องประชาชนถ้าเราได้รับคัดเลือกมาเท่ากับเราก็คือขี้ข้าประชาชนถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับเราควรต้องรับใช้
นั้นคนที่เป็นนายเราคือประชาชน
ประชาชนครับ
นะเพราะเขาเป็นคนเลือกเราเข้ามา
อันนั้นทฤษฎีถูกต้องเลยครับถูกต้องใช่ใช่
ใช่นะครับนะครับ
แม้แต่ว่าผมยกตัวอย่างเลยว่าผู้ประกอบการการค้าอะไรต่างๆนะครับเขาบอกลูกค้าคือนายเรา
อืม อืม
อันนี้ประชาชนเนี่ยคือนายเราชัดเจน
อืม
เราเป็นตัวแทนไปนะครับเราไปสมัครเขาลงคะแนนให้เราไปทำหน้าที่แทนเขาเขาคือนายเราและประชาชนทุกท่านที่เขาเสียภาษีผู้ประกอบการอะไรต่างๆเสียภาษีเข้าภาครัฐเราเข้าไปทุกคนมีค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นผมเป็นใครหรือว่าเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่
อืม
เราเป็นลูกจ้างประชาชนนะครับ
ครับ
หรือจะว่าเรียกว่าเป็นข้าของแผ่นดินเนี่ยต้องควรต้อง
อื ม
รับใช้อย่างมีความในใจที่มีความสุจริตไม่คดโกงนะครับประเทศชาติจะได้เจริญก้าวหน้าครับ
อืม ครับผมประชาชนทุกท่านจำไว้นะครับพวกเราผู้สมัครเนี่ยคือเราเป็นขี้ข้าประชาชนนะฉะนั้นท่านจำไว้เลยว่าคือตัวท่านเองเนี่ยเป็นเจ้านายพวกเรา
ครับ ครับ ครับใช่ใช่
นะครับ ท่านใช้ได้เต็มที่
ครับ
นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องมาบอกว่าเอ้ยถ้าคนที่มัว พอได้รับเลือกเข้าไปแล้วต้องมา ใส่สูทนั่งผูกไท
ใช่ใช่
ต้องให้ท่านไปไหว้ ผมว่าอันนั้นผิดครับ
ครับ
เราต้องเป็นคนไหว้เพราะคนที่จ่ายตังเราคือประชาชนเพราะเขาเอาภาษีมาจ่ายตังเรา
ครับ ประชาชน ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นเราก็ต้องดูแลประชาชนคนนี้เจ้านายเราให้ดีที่สุด
ต้อง สำนึก ต้องสำนึกในบุญคุณนี้ให้มากที่สุดนะครับครับ
นะฮะนี่คือคติจริงๆนะครับวันนี้ทางพรรคเสรีรวมไทยกับคลิปสั้นๆคลิปน้อยๆเราจะพยายามไปให้ได้ทุกจังหวัดไปสอบถามความรู้สึกของผู้สมัครแต่ละท่านให้ได้ใครที่อยากจะให้ผมไปเรื่องของ ทำคลิปสั้นๆในความรู้สึกของท่านนะ
ครับ
เพื่อจะเอามาลง YouTube หรือลงโซเชียลบอกผมได้เลยครับผมยินดีเพราะผมคือผู้สมัครคนหนึ่งของพรรคเสรีรวมไทยแล้วผมสัญญาว่า ถึงจะได้ไม่ได้ มาเป็นสสเป็นตัวแทนแต่ผมจะอยู่กับพรรคเสรีรวมไทยตลอดไปนะครับผมจะอยู่กับข้างท่านเสรีเพราะผมถือว่าท่านเสรีเป็นคนกล้า
ใช่
คนดีคนหนึ่งที่กล้าคนเก่งด้วยเก่งอย่างเดียวแต่ถ้าไม่กล้าก็แค่นั้นแต่ที่ท่านถือว่าเป็นคนกล้ากล้าทำกล้าคิดกล้าทุกอย่าง
คนเก่ง ครับ มันพอมีคนเก่งนะฮะคนดีคนเก่งมันพอมีแต่คนกล้านี่หายากมากครับ
หายาก นะฮะ
ประเทศไทยผมเชื่อว่ามีท่านคนเดียว
ครับ
นะครับทุกวันนี้ครับ
สุดยอดมากเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ชมคลิปสั้นๆนี้อย่าลืมวันที่24ไป ร่วมกันเลือกพรรคเสรีรวมไทยท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทท่านจะได้มาเป็นนายกมาเป็นตัวแทนของพวกเราและเราจะได้ใช้งานท่านให้เต็มที่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ